ใครบ้างคะ งานประจำก็ต้องทำ ขายของออนไลน์ก็ต้องขาย ตอบแชทลูกค้าช้า ลูกค้ายกเลิกออเดอร์อ่าใครนะคะที่เจอปัญหานี้นะคะ วันนี้จอยรินมีทางแก้มาบอกกันค่ะ หลายคนนะคะทำงานประจำไปด้วยนะคะ แล้วก็ขายของออนไลน์ไปด้วย แล้วก็ใช้ช่องทางเปิดเพจ แล้วก็ใช้ไลน์ส่วนตัวนะคะ ในการที่จะขายของ และเวลาที่เราเข้างานประจำนะคะ หลายๆคนก็ไม่สามารถที่จะใช้มือถือได้บ่อยเท่าที่ต้องการถูกไหมคะ วันนี้จอยรินมีคำตอบแล้วก็มีทางออกมาให้สำหรับทุกท่าน เพราะว่าจอยรินเองเนี่ยให้คำปรึกษานะคะ คนที่ทำงานประจำแล้วก็ขายของออนไลน์แบบแอบแอบขายเนาะ เพราะว่าก็ไม่มีใครในบริษัทหรอกนะคะ ที่จะอนุญาตให้ทำงานที่สองเสริม เขาจ่ายเรามาเป็นเงินเดือนแล้วถูกไหมคะ แต่ว่าอย่างที่รู้กันนะคะ ว่าเงินเดือนเนี่ยยังไงก็ไม่พอใช้อยู่ดีถูกไหมคะ อ่ะ จอยรินก็เป็นคนหนึ่งที่เคยทำงานประจำมาก่อนนะ ก็ใช้เวลาพาร์ทไทม์ค่ะ ในการที่จะเป็นเวลาพักนะคะ หรือเวลาเลิกงาน หรือก่อนเข้างานเนี่ยในการที่จะขายของออนไลน์ ดังนั้นเองเทคนิคต่างๆเหล่านี้นะคะ จอยรินถนัดมากๆเลยค่ะวันนี้ แต่ว่าด้วยเครื่องมือที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็เอื้ออำนวยให้คนที่ทำงานประจำแล้วก็ขายของออนไลน์ควบคู่ไปด้วยเนี่ยสามารถที่จะทำได้แบบละมุนละม่อมมากๆเลยนะคะ ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแล้วแหละ แต่บอกว่ามันช่วยเอื้อให้เราสามารถที่จะทำงานประจำไปด้วย แล้วก็ทำงานเสริมแบบที่ขายของออนไลน์ไปด้วยได้จริงๆนะคะ จอยรินจะแนะนำนะสำหรับคนส่วนใหญ่นะ แนะนำเลยว่าให้เปิดเพจนะคะ ที่ไม่ต้องโผล่หน้าตัวเองหรือไม่ต้องคืออย่าโพสต์ในเวลาทำงานอะเพราะว่าเวลาเปิดเพจเนี่ยนะเราสามารถตั้งโพสต์ได้ถูกไหมคะ ถ้าเรากังวลหน่อยนึงเราก็ตั้งโพสต์อย่าให้มันเป็นเวลาที่มันอยู่ในเวลางานเนาะ เราอาจจะตั้งโพสต์ในช่วงก่อนเข้างานพักกลางวันถูกไหม พักกลางวันสักเที่ยงครึ่งอะไรแบบนี้ แต่ว่าเราพักจริงเที่ยงครึ่งไหมคะอาจจะไม่ใช่ถูกไหมคะ อาจจะติดประชุม อาจจะเจ้านายเรียกอะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าเที่ยงครึ่งเนี่ยมันเป็นเวลาที่ลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็จะเปิดอ่านกัน แล้วก็ช่วงเลิกงานยามเย็นนะคะ ตอนเย็นเนี่ยเราก็สามารถที่จะตั้งโพสต์ได้หรือดึกๆไปเลย ซึ่งบางทีคุณอาจจะนอนไปแล้ว แต่คุณก็สามารถที่ตั้งโพสต์แบบนี้ได้เพื่อเป็นการประหยัดเวลา และที่สำคัญนะคะ เมื่อคุณเปิดเพจแล้วในช่อง Inbox นะสามารถที่จะตั้งเป็นการตอบอัตโนมัติได้ค่ะ กรณีที่มีลูกค้าเข้ามาสอบถามคุณ คุณจะต้องตั้งคำตอบคำถามแบบที่เราต้องรู้ด้วยนะว่าลูกค้าจะถามอะไรมา แล้วก็มีคำตอบให้ลูกค้า ถ้าเกิดว่าจะให้ลูกค้าเข้ามาแอดไลน์นะคะสำหรับคนทำงานประจำอยู่แล้วขายของออนไลน์เสริมด้วย จอยรินแนะนำว่าให้ใช้เป็น Line โอ เอ นะคะ เพราะ Line โอ เอ ข้อดีก็คือมันสามารถที่จะมีบอทอัตโนมัติของในระบบของแพลตฟอร์ม Line โอ เอ สามารถที่จะมีการตอบถามหรือเราสามารถนำร่องสร้าง keyword นะคะ เพื่อที่จะตอบให้ตรง เพื่อที่จะบีบให้ลูกค้าถามอะไรแล้วกดเช่น ตั้งว่ากดหนึ่งสอบถามราคา กดสองสอบถามวิธีใช้ กดสามสอบถามสถานที่อะไรแบบนี้นะคะ เราก็สามารถบีบช่องทางให้ลูกค้ากดตามที่เราวาง flow ไว้ได้ ตรงนี้ก็จะช่วยให้ เราไม่ต้องอยู่หน้าจอตลอดเวลาแต่ยอดเราไม่หายไปไหน ข้อดีอีกข้อหนึ่งค่ะ Line โอ เอ เขามี Line My Shop ที่สามารถโยนลูกค้านะคะ เข้าไปโอนเงินตัดบัตรเครดิต เราก็แค่สร้างร้านค้าไว้ใน Line My Shop นะคะ ก็สามารถที่จะโยนลูกค้าจาก Line ที่เราแชทอยู่ไปซื้อของได้ที่ Line My Shop เลย แล้วก็ทำการตัดบัตรแจ้งที่อยู่โอนเงินอะไรเสร็จสรรพเลยนะคะ เราก็มีหน้าที่คือมาเก็บออเดอร์ แล้วถ้าใคร plug in นะคะ หรือต่อระบบเชื่อมได้ดีกว่านั้น นั่นก็คือคุณไปหา fulfillment ที่ดีๆ สักเจ้าหนึ่งส่งออเดอร์นะคะ ตรงเลยกับเขาเนี่ยคุณก็แทบจะต้องไม่ต้องแพ็คของส่งเองเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะทำแบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อ margin ของสินค้าคุณเนี่ยมันมีมากพอที่จะเหลือไว้ให้คุณทำเรื่องเหล่านี้ทำการตลาดเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น fulfillment เอ่ยหรือว่าในเรื่องของการซื้อโฆษณาก็ตาม เพราะว่าถ้าเกิดเราทำงานประจำอยู่ด้วย เราจะขายของแบบธรรมชาติเนี่ยบางทีธรรมชาติก็จะช้าๆถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะเร่ง speed มันนิดนึง เร่งตัดต่อพันธุกรรมนะคะ ของการย่นย่อความสำเร็จของธุรกิจเรานะคะ เราอาจจะต้องเรียนรู้เรื่องการซื้อโฆษณาเพิ่มเติมด้วย เพราะในระหว่างที่คุณทำงานอยู่ ก็จะเหมือนกับว่ามีคนแจกใบปลิว ให้คนไม่รู้จักอยู่ตลอดเวลาดีไหมคะ นี่แหละค่ะ ถ้าคนทำงานประจำอยู่ แล้วมีการซื้อโฆษณาด้วย แล้ววันหยุดคุณก็ค่อยมาทำเพิ่มเติม เช่นอาจจะมาไลฟ์เพิ่มเติม หรืออาจจะไปทำ YouTube เพิ่มเติมแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าเรื่องของการซื้อโฆษณาเป็นเสมือนการจ้าง Facebook ให้ไปแจกใบปลิวให้คนรู้จักสินค้าของคุณนะคะ เรื่องนี้สำคัญมากและจะต้องเป็นการลงทุน เรื่องการซื้อโฆษณาในการทำธุรกิจเนี่ยจะบอกว่าเป็นเรื่องของการลงทุนค่ะ เหมือนเราลงทุนในการที่จะเช่าร้าน เหมือนการลงทุนที่จะเขาเรียกว่าตกแต่งร้านให้มันดูสวยงาม หรือเราเลือกที่จะเช่าร้านในทำเลที่ดี Facebook สามารถที่จะช่วยให้คุณประหยัดเวลาเหล่านี้ได้ โดยที่คุณเองก็ยังใช้ตัวเองทำงานในงานประจำอยู่ แล้วอีกด้านหนึ่งคุณก็ใช้คอมพิวเตอร์ เออ เหมือนใช้บอท เหมือนใช้แพลตฟอร์มนะคะ ในการที่จะทำงานต่อเนื่องไปได้ เรื่องนี้นะคะ เป็นระบบการทำงานที่ถ้าคุณวางแผนดีๆนะ แล้วก็ทำต่อเนื่องนะคะ สอง ปี เอา หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ ช่วงนี้คือถ้าคุณสามารถวางระบบได้อย่างครบถ้วนภายใน หนึ่งถึงสาม ปี คุณสามารถที่จะมีรายได้เท่ากับงานประจำได้เลยนะ มีรายได้เท่ากับงานประจำได้เลย แล้วถ้าทำต่อเนื่อง คุณรู้ทุกแพลตฟอร์ม แล้วคุณเลือกใช้เครื่องมือได้ถูกต้อง รับรองว่าคุณสามารถที่จะออกมาจากงานประจำแล้วก็มาเป็นนายตัวเองได้เหมือนจอยรินได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตราบใดนะคะที่กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว การเรียนรู้ของเราแล้วก็การสร้างอาชีพที่สองของเราก็ต้องใช้เวลาเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมนะคะว่าทุกความพยายามทุกการลงมือทำจะทำให้คุณสามารถที่จะกลายเป็นเจ้าของกิจการได้เช่นเดียวกัน วันนี้คิดว่าทุกคนคงจะได้เทคนิคดีๆในการที่จะนำไปปรับประยุกต์ใช้กัน อย่าลืมที่ติดตามเพจกันไว้ด้วยนะคะ หรือติดตามช่อง YouTube นะคะ Subscribe กันไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับนักขายสายออนไลน์ค่ะ วันนี้จรินไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ